สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพุธที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ช่องทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom02.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า ความทุกข์ของนักบุญ บุญในตัวจะคอยปรุงแต่งชีวิต ให้เราประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และในทุกสิ่งที่เราปรารถนาเคยสังเกตไหม ทำไมคนเราถึงต่างกัน บางคนประสบความสำเร็จในชีวิต แต่บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งๆที่ใช้ความเพียร หนึ่งสมองสองมืออย่างมากเหมือนกัน ที่ประสบความสำเร็จ เพราะเขามีสายบุญที่ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่มีสายวิบัติมาคั่นระหว่างกลางเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ราบรื่น ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย แต่บางคนขยันแต่ก็เหนื่อยฟรี เพราะสายสมบัติมันขาดตอน เหตุเพราะทำบุญไม่สม่ำเสมอนั่นเอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลม จังหวัดระยอง ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล และสถานศึกษาในจังหวัดระยอง ร่วมกันจัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์จังหวัดระยอง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ โดยกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์จังหวัดระยอง จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม ในภาคเช้า เริ่มต้นด้วยการแสดงรำชุดอภินิหารของน้องๆนักเรียน เป็นการแสดงที่สวยงาม และภายในงานมีการรับชมประมวลภาพพระราชกรณียกิจ และแสดงความอาลัยถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ จากนั้นคณะผู้บริหาร คุณครู และนักเรียนได้ร่วมสวดมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นบุญเป็นกุศล ให้ผู้สวดก่อนที่เด็กดีวีสตาร์จะได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานบิงโก ความจริงที่ต้องรู้ อาทิ เรื่องของศีล พระรัตนตรัย ฐานพุทธประวัติ ต่อจิ๊กซอว์เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ธรรมะอย่างสนุกสนาน สร้างความสามัคคีในกลุ่ม ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ฐานกิจกรรมความดีที่ฉันจะทำ น้องๆนักเรียนได้เขียนความตั้งใจที่จะทำความดีในโรงเรียน และทำความดีที่บ้าน ฐานกิจกรรมการถอดและวางรองเท้า ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และฐานกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยในแต่ละฐานมีพี่ๆสตาฟคอยเป็นพี่เลี้ยง ถ่ายทอดความรู้ในแต่ละฐาน ในขณะเดียวกันผู้บริหารและคุณครูได้ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ และปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งยังได้รับของที่ระลึกเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่ในสถานศึกษาในภาคบ่ายพิธีเริ่มต้นด้วยกัลยาณมิตรอรัญญา ชีววัฒนานนท์ ตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงาน โดยมีนายวิชัยจันทร์ส่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1กล่าวเปิดงาน ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกแห่งผลกิจกรรมโดยภาพรวมก็สะท้อนถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่จะปลูกฝังศีลธรรมและวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม ทั้งนี้พระอาจารย์วุฒิ อภิวุฒโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม ได้นำบูชาพระรัตนตรัย โดยมีนายวิชัยจันทร์ส่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1ได้น้อมถวายธูปเทียนแพและพานดอกไม้ แด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ตัวแทนเด็กดีวีสตาร์จะได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทแก่คณะผู้บริหาร คุณครูและนักเรียน พร้อมทั้งได้มอบเกียรติบัตรให้นายวิชัยจันทร์ส่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1ทั้งนี้นายวิชัยจันทร์ส่อง ได้ถวายกระเช้าแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีตัวแทนคณะครูและนักเรียนจากแต่ละโรงเรียนเข้ารับมอบจากนายวิชัยจันทร์ส่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1รวมทั้งรับทุนการศึกษาและของที่ระลึกจากท่านเจ้าภาพ บรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติและความภาคภูมิใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกโรงเรียน โดยในปีนี้มีสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 17 โรงเรียน รวมผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน เข้าร่วมในวันนั้นกว่า 410 คน ทั้งนี้ท่านเจ้าภาพได้มอบกระเช้าให้แก่นายวิชัยจันทร์ส่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ก่อนที่จะได้มีการจับฉลากรางวัลให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอย สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ กิจกรรมในวันนั้นเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกหนึ่งวัน ในการรวมพลังทำความดีของเยาวชน ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดการร่วมมือของบ้าน วัด โรงเรียน ร่วมสร้างศีลธรรมให้กับเยาวชน และพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ
สำหรับโครงการวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ของพวกเราที่จัดขึ้นในวันนี้ผมมองว่ามันเป็นนวัตกรรมหรือว่าเป็นกลไกที่สำคัญ อย่างยิ่งเลยสำหรับการพัฒนาเด็กและเยาวชนในปัจจุบัน ซึ่งเราจะเห็นว่าเด็กๆและเยาวชนในปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้เขากำลังอยู่ต่อสู้อยู่กับเรื่องของความเป็นสมัยใหม่เรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาในวิถีชีวิตของเขาอย่างมากมายเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้เองอาจจะพรากความเป็น ความมีสติหรือว่าการยับยั้งชั่งคิดหรือว่าการจดจ่อของเด็กๆไป ส่วนในส่วนของการจัดทำโครงการในครั้งนี้หรือในปีที่ผ่านๆมาก็จะเห็นได้ว่าทางโครงการของพวกเราเนี่ยมีนวัตกรรมที่สำคัญซึ่งมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายในการปฏิบัติแต่อาศัยที่ว่าเราจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจและเห็นถึงคุณค่าของโครงการที่จะวางรากฐานวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นจาก ในชีวิตประจำวันของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการรู้จัก หน้าที่ของตนเองรู้จักคุณธรรมที่มันเป็นสากลเลยถ้ามีเรื่องของความสะอาด มีระเบียบมีวินัย สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นพื้นฐานหมดเลยแล้วโครงการนี้ก็สามารถที่ฝึก นะครับให้เห็นเป็นรูปธรรมและชัดเจนออกแบบไว้เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน นะครับมีการทำทุกอย่างมีความหมายหมดเลยแม้กระทั่งการเดินการนั่งการกินการนั่งในห้องประชุม สเต็ปอะไรต่างๆมีความหมายหมด ถูกวางไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้าครูบาอาจารย์เราเห็น process นี้เห็นกระบวนการนี้ปุ๊บเนี่ยเราเอาไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบการจัดการเรียนรู้ของตนเอง เป็นวิชาอื่นก็ได้ครับแต่ต้องเห็นถึงปลายทางของเขาว่าทำไปแล้วจะได้อะไรเด็กๆจะได้อะไร ชื่นชมแล้วก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับ ชมรมพุทธศาสนาสากลและผู้จัด ขอบคุณนะครับแทนเด็กๆเยาวชนและก็พ่อแม่ผู้ปกครองที่ทางโครงการทางศูนย์ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์หรือว่าลูกๆของพวกเขาให้เติบโตเป็นคนดี เป็นคนเก่งในอนาคตครับ
จากการที่เด็กได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าเด็กๆมีความเป็นระเบียบวินัยมากขึ้นค่ะ เขาสามารถนำองค์ความรู้นะคะ รวมถึงการนำหลักโอวาทนะคะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้กระทั่งของพระอาจารย์เองค่ะ ไปปรับใช้ แล้วฝึกให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิในการเรียนรู้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เด็กๆยังนำอุปนิสัยนะคะ หรือว่าประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ด้วยค่ะ เด็กๆก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ อาทิเช่น เด็กๆสามารถที่จะรู้หน้าที่ในการทำกิจกรรม 5 ส รู้จักรับผิดชอบในการส่งการบ้านตรงต่อเวลา และสามารถที่จะนำสวดมนต์นะคะ ในกิจกรรมวันศุกร์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้นอีกด้วยค่ะ การที่เด็กได้มาร่วมในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นการสะท้อนผลจากเด็กๆเองเลยนะคะ คุณครูค่ะ มีโอกาสได้สอบถามเด็กๆช่วงพักกลางวันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เขาได้ออกมาจากนอกห้องเรียน แล้วได้เหมือนเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ ได้ทำกิจกรรมอย่างหลากหลาย ได้รับฟังโอวาทนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ เด็กๆยังได้มีการพบปะเพื่อนใหม่จากต่างโรงเรียนค่ะ และสามารถที่จะฝึกตัวเองนะคะ เป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ตามที่ดีในทุกกิจกรรมของโครงการนี้ค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะของทั้งคณะคุณครูผู้บริหารรวมถึงเด็กๆนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทีมงานนะคะ ผู้ประสานงานนะคะ ที่ได้นำเด็กๆนะคะ เข้าร่วมโครงการเด็กดีวีสตาร์ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้มีกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คณะดำเนินงานทุกท่านค่ะ
คณะชาวศรีลังกาได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีความประทับใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะความสงบ ความเป็นระเบียบของวัดพระธรรมกายค่ะ คณะผู้เยี่ยมชมชาวศรีลังกาจำนวน 23 ท่าน ซึ่งทุกท่านนับถือพระพุทธศาสนา ได้เดินทางมาพร้อมไกด์2ท่าน โดยไกด์ชาวไทย เคยมีประสบการณ์เคยมาวัดมาก่อน และไกด์ชาวศรีลังกา ซึ่งคุ้นเคยกับวัดเป็นอย่างดี และเคยมาเยือนหลายครั้ง โดยกรุ๊ปนี้เป็นคณะทัวร์ รวมหลายครอบครัวเดินทางมาด้วยกัน แต่เนื่องจากมีเวลาไม่มาก จึงมุ่งเน้นการพาชมพระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นหลัก เมื่อเดินทางมาถึงและลงจากรถบัส ไกด์ก็ได้ขอให้แขกทุกท่านจัดแถว2แถว ซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ช่วยกันจัดแถวและบอกต่อกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ระหว่างการนำชมทุกท่านตั้งใจฟังอย่างมาก แม้ว่าบางคนจะฟังภาษาอังกฤษได้เพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ก็สนใจและติดตามตลอดการบรรยาย หลังจากอธิบายจุดสำคัญครบถ้วนแล้ว ไกด์ชาวศรีลังกาจึงได้เสริมคำอธิบายเป็นภาษาศรีลังกา ทำให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังได้อธิบายเกี่ยวกับสถานที่สำคัญอื่นๆภายในวัด ที่ไม่ได้มีเวลาไปชมด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้ที่ลึกซึ้งของไกด์ท่านนี้เป็นอย่างดี เมื่อจบนำชม แขกหลายท่านได้สอบถามและขอเดินไปยังหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อถวายดอกบัว แม้ว่าขณะนั้นแดดค่อนข้างแรง แต่อากาศเย็นสบาย ทำให้ทุกคนเดินไปบูชาองค์พระด้วยความตั้งใจ ส่วนแขกที่เดินไม่ไหวก็ได้นั่งสมาธิรออย่างสงบ ซึ่งการมาเยี่ยมชมในครั้งนี้ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความประทับใจ ความสงบ และความศรัทธาอย่างลึกซึ้งของแขกทุกท่านค่ะ พระอาจารย์จากศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียน โรงเรียนอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานีค่ะ นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 160 คน ได้มาเข้าค่ายอบรมศีลธรรมณศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อพัฒนาศีลธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตให้กับเยาวชน โดยภายหลังพิธีเปิดการอบรมแล้ว พระอาจารย์ได้นำครูและนักเรียน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทีมงานได้ให้การอบรมในครั้งนี้ จากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องศีลห้าและองค์แห่งศีล กฎแห่งกรรม นรก สวรรค์ มารยาทชาวพุทธ และความดีสากล 5 ประการ ซึ่งนักเรียนต่างตั้งใจรับฟังธรรมะที่พระอาจารย์เทศสอนเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับการเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนต่างสนุกสนานและประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ เพราะเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรักพระพุทธศาสนา กล้าแสดงออก และได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญถือเป็นการเชื่อมหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาปัชญกมล คุตตะปุญโญ ท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ บทถวายพรพระ เพื่อเป็นสิริมงคล ให้แก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่าน ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุกัญญาพุ่มจันทร์ และกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาและให้พร จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาสการะ หลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี โดยคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายพานสการะ และพานดอกไม้หน้ารูปเหมือนหลวงพ่อทัตตชีโว ก่อนที่พระมหาปัชญกมล คุตตปัญโย ท่านประธานสงฆ์จะได้นำคณะสงฆ์ร่วมสักการะหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายพานสักการะ โดยมีกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะ และกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่นำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้เทศปกิณกะธรรม ให้กับสาธุชน ถึงประวัติของหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งท่านเป็นนักสร้างบารมีที่ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ไม่หวั่นไหวย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นท่านจึงได้ทุ่มเททำงานสร้างบารมีอย่างสุดชีวิต ทั้งการฝึกฝนอบรมตนให้งดงามตามพระธรรมวินัย และการสั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ตลอดจนการสร้างวัด สร้างพระ สร้างคน และสร้างสันติสุขแก่ชาวโลก จากนั้นท่านเจ้าภาพได้เดินทางไปปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานร่วมกัน ณ แม่น้ำโยโดคาวะ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีถวายคิลนะเภสัชและพิธีมุทิตาเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เปิดกรวยสักการะ หน้ารูปหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นเป็นพิธีถวายดอกไม้บูชาธรรมหลวงพ่อ พิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลนะเภสัช โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ ครอบครัวเนตรไทย และกัลยาณมิตรสุมาลีวิเศษศรี ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมร และครอบครัว กัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลพอสเทน ด้านกัลยาณมิตรอมนิต ตันสมบุญ กัลยาณมิตรลอเลนดาบิน และครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่าน้ำค่าไฟ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำคิลนะเภสัชถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวิโรจน์ ญาณวิโรจโน ปริญญาธรรม 9 ประโยค จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งกับงานบุญในวันนี้ที่ได้มีโอกาสทำทาน รักษาศีล และปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นบารมีติดตัวไปสู่ที่สุดแห่งธรรมค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีมุทิตาสการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และได้ประกอบพิธีมุทิตาสการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโว โดยมีประธานกล่าวคำถวายพานพุ่มสการะ ได้แก่กัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อน และกัลยาณมิตรสิริเพนประมูลทรัพย์ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้เปิดกรวยสการะหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรทวีและกัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลนะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดารัตน์แสงอรุณ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ โดยมีกัลยาณมิตรพัฒนาพงษ์และกัลยาณมิตรสุลิสาพุ่มทิม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรอุไรวรรณ สติงเฟลโล ไกรฤกษ์และกัลยาณมิตรดวงใจไกรฤกษ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญ เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในโอกาสต่อไป จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ซึ่งกิจกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สาธุชนทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ทางด้านวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีมุทิตาสการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีมุทิตาสการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 85 ปี หลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งทุกท่านต่างประกอบพิธีกรรมด้วยความปลื้มปิติเพราะทราบดีว่าหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านเป็นบุคคลที่น่าเคารพเลื่อมใส เป็นผู้รักธรรมะเป็นชีวิตจิตใจ เป็นผู้ที่ทุ่มเทอุทิศชีวิต เพื่องานพระพุทธศาสนามาตลอด เป็นพระแท้ที่ควรแก่การเทิดทูนบูชา เป็นครูบาอาจารย์ที่ชี้หนทางสวรรค์ สอนให้รักบุญกลัวบาป จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญคิลนะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแก้ววูดเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวรส กิตติปาโล ปริญญาธรรม 6 ประโยคด็อกเตอร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มี top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากต่างประเทศ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ว่ามีที่ไหนที่ติด top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 จังหวัดเลย อันดับที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 4 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 5 จังหวัดลำปาง อันดับที่ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 8 จังหวัดน่าน อันดับที่ 9 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 10 จังหวัดมุกดาหารค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในต่างประเทศ อันดับที่ 1 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่ 2 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่ 3 วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล อันดับที่ 4 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่ 5 วัดภาวนานางาโน อันดับที่ 6 วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่ 7 วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับที่ 8 วัดพุทธนอร์ทไลน์เวสต์ฟาเลน และอันดับที่ 9 วัดพระธรรมกายบอกโด อันดับที่ 10 วัดพระธรรมกายจอร์เจียค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 8,000 ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrighterworld.com ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ +81 080 6849 5692 และที่หมายเลขโทรศัพท์ 0946917772 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สังหิระปัญญสะวิวโรชายะเต เมื่อไม่มีปัญญา ความวิบัติก็เกิดขึ้นได้สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ